เรื่องของน้องแชมป์กันบ้าง เห็นบอกว่า
น้องแชมป์มีอะไร
ปลายเท้าสะกดวิญญาณ
ปลายเท้าสะกดวิญญาณ
นี่ สะกดวิญญาณสู่แชมเปี้ยน เป็นเรื่องอะไรน้องแชมป์ครับ
อ๋อ <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่หนิงครับพี่บอมครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับก็อเมริกันฟุตบอลรอบชิงหรือว่าซุปเปอร์โบว์นะครับหลายคนบอกว่าปีนี้สนุกที่สุดเพราะว่าสุดท้ายตัดสินแชมป์กันที่ตำแหน่งนิ้วเท้าของผู้เล่นนะครับนี่แหละฮะไอ้ลูกนี้แหละฮะฉะนั้นวันนี้ไปให้คุณผู้ชมได้ชมเกมนี้กันที่ฟลอริดาเลยนะครับ พิตสเบิร์กครับอยู่ในชุดเสื้อสีขาวเป็นทีมรับนะครับนำอยู่ 10-7 และเป็นเจมส์แฮร์ริสันแย่งลูก interception ตัดเกมบุกอาริโซนาเปลี่ยนจากรับเป็นรุกทันทีถ้าวิ่งไปถึงอีกฝั่งจะได้ 7 คะแนนนะครับฉลุยตลอดทางฮะตะลุยไป 100 หลาเป็นสถิติใหม่ของซุปเปอร์โบว์พิตสเบิร์กนำห่าง 17-7 นะครับแต่ในช่วง 3 นาทีสุดท้ายตัวขว้างของอาริโซนาอย่างเคิร์ตวอร์เนอร์เขวี้ยงให้กับคนนี้แลร์รี่ฟิสเจอโรเจ้าของฉายามือหนึบฮะโยนอะไรมารับได้หมดอาริโซนาลุยเข้าไปจังหวะนี้แล้วก็พลิกกลับขึ้นมานำเป็นครั้งแรก 23-20 นะครับเหลืออีก 42 วินาทีพิตสเบิร์กฝากความหวังไว้ในมือเบน รอธลิสเบอร์เกอร์ bomb ลูกนี้เข้าไปให้กับแซนโทนิโอโฮมส์ touchdown ลูกนี้ให้ดูที่เท้าของโฮมส์นะครับเพราะว่าก่อนที่ตัวจะถูกอัดออกจากโซนเท้าทั้งสองข้างต้องแตะพื้นก่อนนะครับลบอีเมลออกนะฮะนี่ฮะเท้าต้องแตะพื้นก่อนนะครับซึ่งก็นะฮะก็สามารถแตะได้นะฮะแตะได้จังหวะนี้ก็ทำให้ทีมสามารถคว้าแชมป์ไปได้ส่วนนี่ฮะปาร์ตี้กลางถนนนี่คือที่พิตสเบิร์กนะครับรถห้ามวิ่งมีแต่คนมีแต่เสื้อผ้าสีดำแล้วก็สีทองอเมริกานี่ให้ความสำคัญกับกีฬามากๆเลยทีเดียวเพราะว่าที่อเมริกาเนี่ยเด็กเข้าเรียน 9 โมงเช้าแล้วก็จบประมาณบ่าย 2 โมงเพื่อให้เด็กเล่นกีฬานะครับแล้วโรงเรียนก็บอกว่าโอเคพิตสเบิร์กฉลองเราเป็นแชมป์ฉะนั้นเข้าใจว่าเด็กๆจะ นอนดึกเพราะว่าเกมเนี่ยมันจบประมาณ 5 ทุ่มก็เพื่อเป็นการฉลองเด็กๆที่นั่นนะฮะสามารถเข้าเรียนสายกว่าเดิมได้ 2 ชั่วโมงในวันจันทร์นะครับก็นี่แหละฮะให้เด็กรักกีฬาฉะนั้นเราก็เลยไม่แปลกใจเลยว่าทำไมนักกีฬาในสหรัฐบางคนเนี่ยนะฮะจบม.6 ปุ๊บก็สามารถเป็นนักกีฬาอาชีพอย่าง 2 คนนี้ซึ่งเล่นบาสเกตบอล NBA ได้นะครับคนแรกครับคือทางด้านของเลบรอนเจมส์นะครับทางด้านนี่ฮะกับท่าสัญลักษณ์ของเขาเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะทำอะไรก็ยิงเป็นลงฮะ3 คะแนนของเลบรอนเจมส์ครับนี่ฮะก็ทำให้คลีฟแลนด์นะครับเอาชนะทางด้านดีทรอยต์ไปได้นะครับอีกคนหนึ่งคนนี้ก็จบม.6 แล้วก็มาเล่นบาสเหมือนกันอายุแค่ 23 ดไวท์ฮาวเวิร์ด dunk ลูกนี้แต่ช็อตเด็ดคือช็อตต่อมาคือการ alley-oop จังหวะนี้แหละครับทางด้านดไวท์ฮาวเวิร์ดกดไป 29 แต้มออร์แลนโดบุกไปชนะโตรอนโตได้ 113-90 นะครับพูดถึงกีฬามหาวิทยาลัยไทยกันบ้างวันนี้ช็อตเด็ดกีฬาแชมป์ก็จะประมวลภาพฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์ที่ชนะจุฬาไป 2-0 แล้วก็มีการแปลอักษรหยอกล้อกันอย่าคิดมากขำๆครับ
ลิ้นกับฟันพบกันทีไรก็เรื่องใหญ่ น้ำกับไฟถ้าไกลกันได้ก็ดี หมากับแมวมาเจอกันสู้กันทุกทีต่างไม่เคยมีวิธีจะพูดจา อย่างเธอกับฉันอันที่จริงเราก็มีหัวใจให้กันแล้วทำไมเธอกับฉันคอยขัดกันทุกทีเรื่อยไปเธอก็เสือฉันก็สิงทั้งที่จริงไม่มีอะไรรักกันแต่ทำไมเป็นอย่างนี้ ก็ฉันกับเธอต้องเจอกันอีกตั้งเท่าไหร่ แล้วเมื่อไรจะพูดดีๆ ฉันก็ยอมเธอก็ยอมให้กันสักทีจะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม แต่จะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม
แต่หัวใจอันนี้ที่ผมประทับใจคือมีพาเหรดก่อนเกมเนี่ยนะครับพร้อมกับข้อความที่เตือนสติพวกเราทุกคนว่าเรียนไปเพื่ออะไรคิดไปเพื่ออะไรรู้ไปเพื่ออะไรเก่งแล้วไงนำความรู้นั้นไปทำประโยชน์ดีกว่าเป็นขยะของสังคมนะครับนี่ก็คำคม
ยอดเยี่ยม
เยี่ยม
นะ
ก็ได้บรรยากาศที่ชื่นมื่นกันอย่างนี้ทุกปีนะคะ
ใช่ครับ
ครับ
ค่ะขอบคุณ
ผิดหวังเล็กน้อยชีลีดเดอร์ไม่จัดมาให้ผมดูเลย
พี่หวังอะไร
เราเน้นกีฬา
ถูกต้อง
<laughs> ขอบคุณเดี๋ยวไปดูหลังทอนนะคะ
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวให้ดู
เอากันสักครู่นะคะช่วงหน้าติดตามเศรษฐกิจและต่างประเทศค่ะ